หลายคนก็ถามนะครับว่าทั้ง2อย่างนี้สามารถทำร่วมกันได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือสามารถทำร่วมกันได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นหัตถการที่มีความปลอดภัยและใช้ระยะเวลาในการผ่าตัดไม่นานนะครับโดยรวมแล้วถ้าเกิดทำร่วมกันเนี่ยก็อาจจะไม่เกินประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับการเสริมหน้าอกโดยการใช้ซิลิโคนจะช่วยในการปรับรูปทรงของหน้าอกให้ดูเต็มมี volume ที่ดูสวยงามและมีความกลมชัดมากขึ้นนะครับแต่อาจจะไม่ทำให้ตำแหน่งของผิวหนังที่มีความหย่อนคล้อยหรือว่าตำแหน่งของหัวนมที่ดูต่ำเกินไปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เป็น center ได้นะครับดังนั้นเนี่ยในกรณีที่คนไข้มีภาวะของหน้าอกหย่อนคล้อยด้วยและต้องการเสริมหน้าอกนะครับคุณหมอก็จะแนะนำว่าให้ทำทั้ง2อย่างร่วมกันนะครับก็คือการเสริมด้วยบวกกับการยกกระชับทีนี้เราจะยกกระชับด้วยเทคนิคไหนก็ต้องดูว่าหลังจากเสริมเข้าไปแล้วเนี่ยปัญหาความหย่อนคล้อยจะหลงเหลืออยู่มากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเกิดว่ามีความหย่อนคล้อยแค่นิดเดียวก็สามารถเลือกใช้เทคนิคพระจันทร์คว่ำได้ถ้าหากการหย่อนคล้อยเป็นระดับกลางก็อาจจะใช้รูปโดนัทหรือว่ารูปอมยิ้มนะครับส่วนแบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีความหย่อนคล้อยมากๆนะครับก็คือการผ่าตัดแบบรูปตัวทีคว่ำครับ